จำนวนสุดท้ายครับ ขอเช็คจำนวน หยุดครับเอาโอเคตอนนี้หมดเวลาเปลี่ยนตัวนักกีฬาครับ จะขอเช็คจำนวนครับทุกคน
ขาดหนึ่งคน หยุด โอเคเชิญครับ
ขาดคนหนึ่งครับ
เท้าให้หนักแน่นนะ
ที่ดึงนะครับ กีฬาทั้งสองทีมพร้อมนะครับ เชือกตึงนะครับ นิ่งนะครับ
ขอทีม standby น้ำกับยาดมไว้ด้วยครับ
พอครับพอครับ สลับข้างครับสลับข้างสลับข้างวางเชือกครับวางเชือกวางเชือก
สลับข้างครับสลับข้าง สลับข้างทุกคนสลับข้างครับ
มีใครอยากสลับตำแหน่งไหมคะสีแดง
ห้ามเปลี่ยนตัวนักกีฬานะครับ
มีใครอยากสลับตำแหน่งไหม
นิดนึงครับสีฟ้า พอครับนิ่ง
One two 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 one.
ขอหัวหน้าทีมครับเลือกแดงไหนครับขอตัวแทน ขอตัวแทนสีครับเป่ายิ่งชุบอีกครั้งครับ ขอตัวแทนสีเป่ายิ่งชุบครับ อ่า โอเคเลือก
มาสีน้ำเงินขยับขึ้นมาหน่อยถ้ามันไม่มีเชือกข้างหลัง ข้างหลังได้ยัง
อ้าวรอบตัด
สิน ศึกศักดิ์ศรีประจำปีขอเสียงสีแดง และสี น้ำเงิน Who's gonna be the winner?
นักกีฬาจับเชือก
นักกีฬาจับเชือกครับ
จับอย่างเดียวนะครับยังไม่ต้องดึงนะครับจับอย่างเดียว
ทุกคนพร้อมกันนะพร้อมกันนะ
อ่านะครับเชือกนิ่งตึงนะครับอยู่นิ่งนะครับฟังเสียงนกหวีด
And the winner, Red Team! เราจะเข้าสู่การมอบเหรียญนะครับ
ขอน้ำยาดมหน่อยค่ะ
ทีมงานนะครับทีมงานดูเพื่อนสมาชิกด้วยครับผม
ขอเสียงสีแดงหน่อยได้ไหมคะ
ติงติง อ่ะ
นักกีฬา
เราจะเข้าสู่การมอบเหรียญรางวัลนะครับ ขอเชิญนักกีฬายืน